ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งยกจักรี ดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นคนนิ่ง พักพิงยามทุกข์ภัย ชาวไทยแห่งหู ยิ่งกว่าดวงชีพ แม้ในทุกยามมี ขอ พลีชีพแทน สวัสดีจ้า นำเพลงเพราะๆมาฝากนะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่จ๋า อยู่ได้ ร้องเสียงเพลงให้บนโลก จงแทรกซ้อนสู่ คง สิ่งของ สู่ฟ้า ใต้ท้องวารี จงโชคดี ปลอดภัย ลูกเอาไว้สักสาม นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ โลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง
ขอโทษเล่นมุกนะจ๊ะ เอาใหม่เอาใหม่โหเพิ่งเริ่มต้นก็เล่นมุกเลย สมุทรสาครจ้า กระทุ่มแบนจ้า ขอเสียงต้นข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณมากๆจริงๆโอ้โห ดีใจมากเลยวันนี้ดีใจจนแบบว่าเสียงสั่น ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณนะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะคะวัดท่ากระบือกรรมการวัดทุกท่านนะคะแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะด้านบนด้วยขอบคุณจริงๆนะคะขอบพระคุณม กตื่นเต้นมากเลยวันนี้ <laughs> น่าจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขินจริงๆทำไม มากันเยอะจังคะมาดูมาดูใครจ๊ะเนี่ย โอ้ แฟนต้นข้าวจ๋า เสียงปรบมือให้พี่ไลอ้อนหน่อยจ้า พี่ไลอ้อนน่ารักมากเลยนะคะเมื่อกี้ได้เจอแบบใกล้ๆเลยหนู หนู เขินนะคะอะไรนะคะ หนู ไม่พูด ค่ะน่ารักมากพี่ไลอ้อนน่ารักนะคะร้องเพลงเพราะมากเลย รักต้นข้าวขอบคุณค่ะแล้ววันนี้นะคะพ่อแม่จ๋าแล้ววันนี้ เมื่อกี้ไม่ได้ผิดนะหนูไม่ได้พูดผิดหนูเล่นมุกเล็กน้อย เพราะว่าหนูนั่งรถมาเนี่ยผ่านสมุทรสาครมาเอ้ย สมุทรสงคราม โอ้ย ผ่านโอ้ยงงไปหมดแล้วสมุทรอะไรนักหนาไม่รู้นะคะ สมุทรสงครามหนูขับรถผ่านมาหนูก็เลยต้องทักทายไงเป็นปกติแต่ที่นั่งอยู่ข้างหน้าหนู แฟนเพลงที่น่ารักสมุทรสาคร เสียงปรบมือให้พ่อพี่พ่อแม่พี่น้องสมุทรสาครจ้า ขอบพระคุณมากๆเลย แต่หนูขอเดินไปทางซ้ายนิดนึง ต้องทักทายให้ทั่วถึงสวัสดีจ้า ข้างบนจ๋า ได้ยินเสียงต้นข้าวไหมจ๊ะ ถ้าไม่ได้ยินให้ลงมาเบียดกันข้างล่างเลย เห็นไหมว่าเขาปูเสือให้นั่งกันเต็มเลย <laughs> ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่มาให้กำลังใจหนูนะคะ เดินกลับก่อนดีใจมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นมีโอกาสได้มาโอ้โหนั่งเรียบร้อยเฉียวย่า ค่ะ ได้เลยแล้วหนูรับรางวัลหน่อยดีกว่านะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ ไม่ได้ยินเลยขอดังกว่านี้ แล้วหนูนับนะแล้วหนูนับ อย่าลืมอย่าลืมท่าแบบบิดนะคะ หนึ่งสองสาม โอ้ยน่ารักจัง เสียงเล็กเสียงน้อยเขินนะคะไม่ใช่อะไร โอ้ยลืมใส่แหวนแม่แดงไม่ได้เลยนะคะเอ้ยแม่ทองแม่ทองไม่ได้เลยนะคะถ้ามีสายสะพายก็ต้องมีแหวน ทุกงานเลยน่ารักมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยแหวนอันนี้แบบโอ้ยน่ารักมากๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ย่าวางเลย
แจงก่อนกลับไปนอนก่อนที่บ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถึงไหม
ขอบคุณค่ะ
มาฝากกระเป๋าไว้ที่ผมก็ได้มา
แมวดำที่น่ารักนะคะแล้วก็พวงมาลัย น่ารักเหมือนต้นข้าว หนู
เออ ใช้ได้อะแอด
เดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆต่อต่อดีกว่านะคะแล้วเดี๋ยวหนูรับรางวัลไปด้วย ได้เลยค่ะถ่ายรูปนะคะ ทยอยรับเรื่อยๆนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ด้านหลังจะได้เห็นด้วย ตำนานเพลงเพราะนะคะขอบคุณค่ะจากคุณแม่สุนารีนะคะขอบคุณค่ะ สองมือกราบลงที่ตรง แม่บาทโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ ลูก แผ่นดินถิ่นอีสานจะไม่คงนานรา ให้เจ้าเข้ามา เป็นศิลปิน อยากรักอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ ไปเพราะคำยา บัดนี้ลามาจากแล้วความหวังเลือดแก้วไม่สิ้นสมหน้าจุด ช่วยร้องหน่อยจ้า เหมือนดังทุ่งทอง มีอำนาจเหนือ แสงสว่างอยู่กลางคืนรุ่งเรืองสถี วีรชนใครไหวใครบน ได้ ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แค่บาทยาโม แต่เล็กจนโต เป็นยา จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป เท่านั้น
อยู่อีสานเด้อ โอ้ ขอบคุณจ้า สองมือกราบลงที่ตรงหน้า แค่ปากข้ามองแม้จนโตเห็นยาก จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน ถ้าขอทำไม บ่ได้ อยู่อีสาน โอ้ เมื่อกี้นะคะ อ๋อ หนูมีเพลงส้มโอหวานๆนะคะมาฝากพ่อพ่อแม่ สักหนึ่งบทเพลงค่ะ ขอบคุณค่ะ ร่วมอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งเก่านะคะ ให้อยู่กับคนไทยตลอดไป เสียงทุกเพลงบรรเลงร้องลั่น พี่เอ่ยปากชมสามพรานว่าเป็นเมืองแคว้นแดนสุขี พี่ลืมแล้วถึงเมืองนครชัยศรีว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่ สุขีทุกวัน ตะวันไม่ทันลับมา พี่ก็ด่วนลืมสัญญา ว่าจะรักฝังใจ ผูกพัน พี่ลืมแล้วส้มโอที่เคยว่าหวาน นับปีคงไปแล้วหรือ สังขารก็เคยสดใส ส้มโอ ว่าหวานจับจิต ถิ่นเดิมแล้วหรือจะคิด
องุ่นหวานจับใจ นครชัยศรี ลืมมาแล้วหรือไร ไปเชิญสักครั้งเมืองใหม่ ดูหรือใจไม่มีแน่นอน ทบทวนให้ควรเสียที ก่อนเราเคยรักมาดี ฝากไมตรี รักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดจงดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนคร ชัยศรี โอ้โหร้องเพลงส้มโอนะคะก็เลย ส้มโอมาเลย ขอบคุณค่ะ ส้มโอ จับใจ ลืมจะคิด องุ่น หวานจับใจ นครชัยศรี ลืมมาแล้วหรือไร ไปเชิญสักครั้งใหม่ ดูหรือใจไม่มี แน่นอน ทบทวนให้ควรเสียพี่ ก่อนเราเคยรักมาดี ฝากไมตรี รักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดจงดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนคร ชัยศรี ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ส้มโอหวานไหมจ๊ะ โอ้โห ดีใจดีใจปลาบปลื้มรู้สึกดีดี วันนี้หนู ต้องมีต้องมีเรื่องอยากพูดนิดหนึ่งนะคะ หนูมางานนะคะ โดยโดยมีพี่เงาะนะคะ พี่เงาะเป็นคนหางานหนูมา แล้วผ่านไปก่อนหน้านี้ประมา ณสักเดือนหนึ่งนะคะ หนูมีงานใกล้ๆแถวนี้แหละค่ะ วันนั้นหนูไม่สบาย ร้องเพลงไม่ได้เลย แล้วก็หนูรู้สึกเสียใจมากนะคะวันนั้นที่แบบวันนั้นร้องเพลงไม่ได้เลยนะคะ แล้วพ่อพ่อแม่ก็มารอดูกันแบบค่อนข้างเยอะนะคะ น่ารักมากแล้วก็ช่วยกันร้องนะคะ หนูยังจำภาพนั้นได้ดีอยู่มากๆ วันนี้นะคะหนูเลยต้องมาชดเชยนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวกระทุ่มแบนโอ้ค่ะ ได้ฟังกันนะคะ อย่างมีความสุขที่สุดเลยนะคะ มีความสุขไหมจ๊ะ โอ้โหถ้าอย่างนี้ก็นักร้องก็ดีใจดีใจ ปลาบปลื้มนะคะปลาบปลื้ม เดี๋ยวหนู ทยอยรับรางวัลไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวข้างหลังจะมองไม่เห็นหนูนะคะ ถ้าหนูนั่งก้มรับรางวัลอย่างเดียว ค่ะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม ด้านหลังของหนู วงสอนสุพรรณโชว์จ้า เสียงปรบมือให้อาจารย์หน่อย โดยพ่อแขกอาจารย์แล้วก็แม่หนิงนะคะ เหมือนเดิมเลย บริหารงานสุดยอด เอ็นดูหนูเสมอนะคะ เพราะฉะนั้น พอเราขึ้นเวทีสอนสุพรรณโชว์นะคะ เราเลยต้องนำเพลง เพลงอะไรนะ เพลงของปู่สอนเพชรไปเลยจ้า ช่วยหนูร้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รักมาก่อนใคร ถึงช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน ฉันจะไปขอเธอให้รอ ไปก่อน ออดอ้อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ้อนไว้ รักมาห้าปี ขอคนดีเขาหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้น จะให้ รักเธอมากจนเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อใด แช่งให้ตายจำไว้เธอพร้อมกันจ้า บอกมาอย่าพูดจา ขอ
จะให้เท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะเอออย่าให้ฉันเกิดเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ รอไปจะแก่ตายใจเรือ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำพอต่อ สงสารเธอหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเลิก หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำพอต่อ สงสารเธอหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน ชูมือหน่อยจ้า สุดยอดไปเลยจ้า ขอบคุณจ้า โอ้โห ช่วยหนูร้องเพลงกันสุดยอดไปเลยหน้าเวทีของเรานี่นะคะ เพลงแรก ที่ต้นข้าวร้องในรายการดวลเพลงชิงทุน ชื่อเพลงอะไรจ๊ะ อะไรนะคะหนูไม่ได้ยินเลยเอาไหม อืมจำได้ด้วย ดีใจจังเลยโอ้โห เจ๋งใหญ่มากเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะเฮียหมู เสียงปรบมือให้ด้อมเฮียหมูหน่อยจ้า โอ้น่ารักจังเลยมาไหมจ้าไหนใครอยู่ด้อมเฮียหมูยกมือหน่อย ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกมาลัยเลยนะคะต้องต้องใส่ปีกก่อนไหมคะหรือว่า ทำไมหนูกลัวหนูกลัวใส่อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตบินหน่อย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ โอ้วันนี้บินกลับเมืองกาญนะ โอ้ติดติดอันนี้
จะบินแล้วจ้า ถ้าถ้าคนเราบินได้จริงๆแล้ว หนูจะบินไปหาพ่อพ่อแม่แม่ข้างล่างเลยหนูจะบินไปข้างหลังก่อนหนูจะไปถามเขาว่าอันเนี้ยเข้ามาดูใครรู้จักนักร้องไหมจ๊ะอย่างเงี้ยหนูจะไปถามข้างหลังก่อนเพราะว่าตอนเด็กๆกันหนูก็เคยไปดูคอนเสิร์ตเหมือนกันค่ะแล้วหนูก็หนูก็ไปอยู่ข้างหลังนู่นเพราะหนูเข้ามาไม่ถึงแล้วหนูก็ไม่รู้จักชื่อนักร้องด้วยแต่หนูแค่รู้ว่าพี่เขาร้องเพลงเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขออนุญาตรับรางวัลสักนิดนึงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ หนู หนูมีอะไรจะเล่านะคะหนูหนูเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่ง เล่ามาเล่ามา เป็นความทรงจำที่ดีมากเลยค่ะ หนูไปเล่นกับวงอาจารย์สอนสุพรรณโชว์ใช่ไหมคะ ที่ราชราชบุรีนะคะ คุณยายท่านเดินมาขอจับมือหนูนะคะหนูก็ สัมผัสมือคุณยายนะคะขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะคะ คือมือคุณยายนะคะ ท่านหยาบกร้านนะคะแบบว่าหนูรู้สึกว่าท่านน่าจะทำงานมาเยอะมากๆแล้วทั้งชีวิตอะไรเงี้ยค่ะแบบชีวิตท่านน่าจะทำงานหนักมากๆแล้วคุณยายก็ค่อนข้างมีอายุ แล้วคุณยายก็ยังแบบเจียดเงินนะคะแบบแบงค์ยี่สิบหนึ่งใบนะคะ ยังอยู่ในความทรงจำของหนูมากๆเลยวันนั้นหนูยังจำความรู้สึกได้นะคะ เออหนูก็ย้อนคิดไปว่า คุณยายท่านคงทำงานเหนื่อยมากๆแล้วก็ยังเอารางวัลมาแบ่งให้เราอีกนะคะหนูรู้สึกซาบซึ้งใจนะคะแล้วคุณยายก็พูดขึ้นมาว่า ต้นข้าวลูกยายขอเพลงสาว เอ เอ็ม ได้ไหมจ๊ะ รับฟังอีกสักหนึ่งบทเพลงเพราะๆนะจ๊ะ ด้านบนสามารถโบกมือโบกไม้ได้นะเดี๋ยวง่วงเดี๋ยวหลับ บ้านนาลูกทุ่งบ่าวกระบุงลุยนา พูดภาษาไทยดาวท้องตลาด ฟังวิทยุ เอ็มไม่ได้ผ่าน มีวิทยุราคาร้อยกว่าบาทฟังฟังในใจ ฟังออกกระบุง อยากมีสุขใจก็เอื้อม ไปคนเห็น บ้านเอฟ อยากใช้เราใช้ทำไมก็ใจมุ่ง อาหารก็หามีกินทั้งผักบุ้งผักเบี้ยผักบุ้ง ปลาร้าปลา พ่อหนุ่มกรุงอย่ามาลองไม่ว่า มันไม่ออกกันกระมังเพราะพี่ฟังเอ็ม บางกอกคนเขาบอกใจเข็ม เห็นเป็นบ้านนอกพี่จะหลอกแค่เล่น สาวเอ็ม รับรอง พี่เป็นหนุ่มกรุงก็เหมาะกับคนชาวกรุง ได้ชาวทุ่งตัวจริงไม่เป็นข่าวขอบคุณค่ะ พอน้องสิ้นสาวราลอยก็บ่อยอา จากสาวสมสวยยังไป กันเข้า ได้กลิ่นแก้มขาวจากสาวเอง ขอเสียงสาวเอ็มหน่อยจ้า ยังสาวอยู่เลย ขอขอโทษมากๆเลยนะคะนั่งไม่สะดวกเลยขอบคุณค่ะ ลายค่อนข้างทำยากนิดนึงขอบคุณค่ะ ขอโทษมากๆเลย อย่ามาลองให้ว่า มันไม่ออกกันกระมังเพราะพี่ฟังเอ็ม บางกอกคนเขาบอกใจเข้ม เห็นเป็นบ้านนอกพี่จะหลอกแค่เล่น สาวเอ็ม รับรอง